ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับพบกับผมอีกครั้ง Level5 วันนี้เองเราก็จะมาไขข้อข้องใจบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับการตกปลา level5 เนาะต้องเรียกว่าการตกปลา level5 แล้วกันนะครับ ว่า มันจะมีปลาชนิดหนึ่งใช่ไหมที่ว่าเราจะต้องไปเก็บพวก ต้นไม้ต่างๆนะครับ เพื่อมาเป็นเหยื่อในการตกปลา ซึ่งมันใช้ stamina ในการเก็บเนี่ย ครั้งละ 10 แต้มเลยทีเดียวนะครับ ก็แปลว่ามันใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าหากว่าเราไปเก็บเจ้าตัวพืชตัวพวกนี้มาตกปลาทำปลากันแตกต่างๆเนี่ย มันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ที่จะใช้ stamina ตรงนั้นนะครับ เพื่อที่ว่าจะเอามาหาเพชรหรือว่าจะเอามาทำเป็นหินกันแตกเองก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งปลาที่ผมจะมาทดสอบในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เป็นเหยื่อที่เอาไว้ตกปลากันแตก จะเป็นกันแตกประเภทอาวุธนะครับ เอามาทั้งหมด 100 ชิ้น 100 ชิ้นเนี่ยเราใช้ stamina ในการเก็บไปทั้งหมด 1,000 stamina นะครับ บวกกับการเราเอาไปตกปลาอีก 100 ครั้งเนี่ยก็จะใช้เป็น 1,000 stamina เหมือนกัน ก็เพราะว่าใน 1 วันเนี่ยเฉลี่ยการใช้ stamina เนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 stamina นะครับ เป็นต่ำๆเนาะ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ 2,000 stamina ทีเนี้ยเราจะไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเราใช้เหยื่อตกปลาตัวนี้ตก100 ครั้งนะครับ 2,000 stamina รวมเก็บมาแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าว่าจะตกมาขายหรือว่าจะตกมาทำเองก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ตกมาแล้วขายได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงสถานที่ตกปลาแล้วนะครับ สถานที่ก็จะอยู่ที่ Labyrinth Forest นะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลยกลางแมปนะ ซึ่งปลาที่เราจะตกก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เป็นยานมารีนานะครับ ยานมารีนาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีปลาอื่นอีก 2 ประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Maple Fish เองก็ตามนะครับ แล้วก็ Sand Fish เองก็ตาม ทั้ง 3 ตัวเนี่ย3ประเภทเนี่ยใช้เอาไว้ทำหิน กันแตกนะครับ กันแตกในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเครื่องประดับแล้วก็ชุดเองก็ตามนะครับ ซึ่งในแต่ละประเภทเนี่ยราคามันก็แตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูราคาก่อนดีกว่าว่าราคาของแต่ละประเภทเนี่ยมันราคาเท่าไหร่กันบ้างเนาะ อยู่ในหมวดพัฒนาอุปกรณ์นะครับ จะเป็นกันแตกระดับหนึ่งเลยนี่เป็น Rising Orihalcon นะครับ อยู่ที่ราคา 14,900 เนาะ อันนี้ก็จะเป็น Rising Illunium นะครับ 15,700 แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Rising Barium นะครับ อยู่ที่ 16,100 เช่นกันนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยลองตกมาขายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ ยังไม่เคยลองตกมาขายเลย แม้แต่ครั้งเดียวก็ อาจจะทำให้ผมบอกไม่ถูกว่า ตกอันไหนมันขายได้ดีกว่ากัน ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองเช็คดูในตลาดแล้วกันนะครับจำนวนการขายเนี่ย จำนวนการขายถ้ามันน้อยหน่อยก็อาจจะแปลว่าคนต้องการในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เป็นอีลูก็ได้นะอีลูก็ได้นะ ตอนนี้ราคาในตลาดอยู่ที่ 404 ก้อนนะครับสำหรับเซิร์ฟผมนะเซิร์ฟวาไคลี่นะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตกกันเลยดีกว่านะครับ ตกประมาณ10ตัวแรกก่อนต้องบอกว่าเหยื่อที่เราเก็บมา1ชิ้น10 stamina นะครับเพราะฉะนั้น100อัน 1,000 stamina ไม่ได้แปลว่าเราจะตกได้ทุกครั้งนะครับไม่ได้แปลว่าจะตกได้ทุกครั้งมันก็จะเป็นเหมือนเหยื่อทั่วๆไปเหยื่อตัวอื่นเนี่ยที่มีโอกาสที่จะได้ปลาอื่นด้วยเพราะฉะนั้นก็ทำใจไว้นิดนึงนะครับสำหรับการที่จะมาตกปลาประเภทนี้ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มตกไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะข้ามไปตอนที่ตกเสร็จเลยแล้วกันนะครับว่าจะได้ปลามาทั้งหมดกี่ตัว เช็คดูในกระเป๋าให้เรียบร้อยว่ามีบ้างหรือเปล่าในกระเป๋าตอนแรกมีอยู่2ตัวนะก็เดี๋ยวเราจะตัดตัวนี้ทิ้งออกไป2ตัวเดี๋ยวเราไปดูกัน จะเห็นได้ว่าการตก10ครั้งแรกเนี่ยก็ได้เรทในค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการตกนอกจากนี้เองเนี่ยนอกจากปลาที่เราจะตกเป็น ที่มันได้นอกเหนือจากปลาที่มันใช้เหยื่อแล้วใช่ไหมมันก็ยังมีพวกปลาอื่นๆอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาที่จะเอาไปอัพเป็นโอลิขั้น2หรืออีลูขั้น2เนี่ยก็มีออกมาเหมือนกันเนาะ แล้วก็ยังมีพวกปลาที่เอาไว้ส่ง quest เนี่ยก็มีแซมๆมาบ้างนะตัว2ตัวก็เท่าที่เห็นดูก็ถือว่ามันก็ยังคงคุ้มค่าอยู่ถึงแม้ว่ามันจะได้ปลาไม่ตรงกับเหยื่อเราก็ตามนะครับก็ยังคงได้ปลาที่เอาไปอัพหินอีลูโอลิบาเดียมอะไรขั้น2เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะทีเนี้ย ถือว่าก็โอเคอยู่ไม่น้อยเลยเดี๋ยวเราก็จะกรอไปต่อละกันนะครับแล้วก็ไปจบกันที่100เลยทีเดียวเนาะ ตอนนี้เราก็ตกปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเหมือนว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยมันหยุดอัดคลิปไปตอนไหนหรือมันค้างไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือ เพิ่งมารู้ตอนที่จะจบคลิปเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราก็จะสรุปให้กันเลยแล้วกันนะครับ ว่าที่ผมตกมาได้ทั้งหมดเนี่ยมันได้มาอะไรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งปลาที่ผมตกมาได้เนี่ย เจ้าตัว Royal Jellyfish ใช่ไหมมันชื่ออะไรนะมารีน่ายาน Marina Fish นะครับตกมาได้ทั้งหมด 55 ตัวนะครับ ตอนแรกมีในกระเป๋า 2 ตัว มันรวมทั้งหมดเป็น 57 ตัว ทีนี้เนี่ยผมตกมาได้ทั้งหมด 55 ตัวนะครับ ซึ่งราคาของปลาตัวนี้เนี่ย ถ้าขายในตลาดราคามันจะอยู่ที่ตัวละ 2,420 นะครับ 2,420 คูณ 55 ตัวเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ 133,100 นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะต่ำมากๆนะปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะขายง่ายด้วยหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยหากเพื่อนๆมีไอเทมอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวหินตัวนี้เลยเนาะเป็น Blessing O นะครับ คิดว่าหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ สามารถเอาตัว Blessing O เนี่ยกับยานมารีนาตัวนั้นเนี่ยไปทำการหลอมรวมได้นะหลอมรวมตรงนี้เลยนะครับ หลอมรวมตรงไลท์นะครับ แล้วก็หลอมเป็นหลอมอันนี้เลยไปหลอมได้นะครับ ใช้หินทั้งหมด 7 ก้อน แล้วก็ใช้ปลาทั้งหมด 6 ตัวนะครับตะกี้เราก็หลอมกันมาได้ทั้งหมด 9 ก้อน ทีนี้หลอมมาแล้วเนี่ย หลอมมาแล้วมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็เอาของที่เราหลอมมาแล้วเนี่ยทั้งหมด 9 ก้อนเราไปตั้งดูนะครับ 9 ก้อนเนี่ยก้อนละอยู่ที่ 14,900 นะครับ ทั้งหมด 9 ก้อนเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 134,100 นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แทบจะไม่ได้เพิ่มมูลค่าขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะครับ แยกขายยังไงก็ได้ราคาดีกว่า แต่ถ้าหากว่าแยกขายเนี่ยแน่นอนว่าไม่รู้ว่ามันจะขายออกหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าตัวหินตัวเนี้ย หินตัว Blessing O เนี่ยเลเวล1เนี่ยมันมีในตลาดเยอะมากๆ คือเกือบ 700,000 เลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะขายออกแน่นอนว่ามันไม่ได้เรื่องง่ายเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะขายของชิ้นนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นก็หากใครจะหลอมขายมันอาจจะขายง่ายกว่าตอนเป็นปลา หรือว่าใครจะขายตอนเป็นปลาก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นปลาแล้วเนี่ยมันจะขายง่ายกว่าก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ว่าแบบไหนมันดีกว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าไขข้อสงสัยให้กับหลายๆคนได้เยอะมากเลยนะครับ ว่ากับการที่เราไปเก็บเจ้าตัวพืชเพื่อที่จะเอามาเป็นเหยื่อในการตกปลาทำปลากันแตกพวกนี้เนี่ยมันคุ้มค่าที่จะเอามาทำหรือเปล่าในจำนวน 2,000 stamina นะครับนั่นก็คือเก็บ 100 ต้น 1,000 stamina แล้วก็ไปตกอีก 100 ครั้งนะครับ 1,000 stamina รวมทั้งหมด 2,000 stamina มันก็ได้ เพชรปีกอยู่ประมาณนี้แหละ 130,000 นะครับแน่นอนว่าไปตกปลาอย่างอื่นมาขายได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเลเวล3นะครับหรือปลาเลเวลอื่นเองก็ตามที่เลเวลสูงกว่าเนี่ยแต่ว่าปลาเลเวลสูงกว่าเนี่ยเรายังไม่ได้ทำคลิปไว้ใช่ไหมเราก็ไม่ชัวร์ว่าในปัจจุบันเนี่ย rate ราคามันจะได้ดีกว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเอาไว้จะทำการทดสอบให้อีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับใครที่ยังมีเรื่องสงสัยอะไรก็ตามนะครับ ที่ยังกังวลอยู่แล้วก็ไม่กล้าทดสอบด้วยตัวเองเนี่ย ก็ลองขอทาง level5 มาดูก็ได้นะครับ ถ้าหากผมเนี่ยสามารถทำให้ได้ก็จะทำมาให้ดูกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม